สวัสดีครับ วันนี้มาฟัง ประสบการณ์ ลูกอมหลวงปู่ดู่ และตะกรุดมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่วัดสะแก เล่าโดยอาจารย์เจวัดป่าพระยิ้ม เชิญรับฟังเรื่องราวครับ
วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเพราะว่า อาจารย์ได้ ลูกอมนพรัตน์นะครับของหลวงปู่ดูมาแล้วก็ตะกรุดมหาจักรพรรดิปู่ดูมานะครับคือตอนนี้โควิดมันหนักมาก โควิดมันมานะครับแล้วก็อาจารย์จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่ามันกันได้จริงไหม มันกันได้จริงไหมนะครับ FC ของอาจารย์เนี่ยที่อยู่อเมริกานะครับอเมริกานะครับคืออาจารย์เนี่ยมีคน follow นานแล้วนะครับแต่อาจารย์เพิ่งมาทำ YouTube เนี่ยเพิ่งมาทำ YouTube เพิ่งมาทำไลฟ์สดเนี่ย YouTube เนี่ยทำมา1 ปีแล้วนะครับแต่ไม่เคยไลฟ์สด มีคนที่เป็น FC อาจารย์เนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่งก็คืออาจารย์เจเล่าเรื่องเครื่องรางสยามนะครับคืออาจารย์ขายเครื่องรางเนี่ยมานานแล้วนะครับเป็น10 ปีเลยนะครับแต่พออาจารย์ย้ายมาทำอีกห้องหนึ่ง มาทอล์กธรรมะมั่งมาดูดวงมานู่นมานี่มั่งเนี่ยคนก็ตามมาส่วนหนึ่งนะครับ มี FC อาจารย์เนี่ย เช่าลูกอม นพรัตน์เนี่ยนะครับลูกอมหลวงปู่ดูเนี่ย ลูกอมนพรัตน์กับลูกแก้วนพรัตน์เนี่ยคนละอย่างกันนะครับลูกแก้วนพรัตน์เนี่ยจะเป็นลูกแก้วนะครับอันนี้คนละอย่างกันอันนั้นหนักไปในทาง เข้าฌานง่าย หนุนดวงชะตาแต่ลูกอมนพรัตน์เนี่ยก็คือแบบนี้นะครับแบบนี้นะคนละอย่างกันนะครับคนละอย่างกันนะแบบนี้นะครับเป็นลูกกลมๆนะคือเป็นผงพุทธคุณผสมปูนนะครับเป็นผงพุทธคุณผสมปูนนะครับแล้วก็ ท่านก็จะใช้การเดินจิต ในการสร้างนะครับเหมือนกันกับเนี่ยครับตะกรุดมหาจักรพรรดิเนี่ย อันเนี้ยก็สร้างในการเดินจิตนะครับเดินจิตซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือท่านในฌานสูงสุดนะครับแล้วท่านก็เดินจิตแล้วก็สร้างปลุกเสกปี32พิธีเปิดโลก พิธีเปิดโลกนะครับใหญ่มากๆนะครับตอนทำพิธีเนี่ยฟ้าร้องคึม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  สุดยอดมากๆหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูเนี่ยท่านเคยได้กล่าวไว้ว่า อนาคตเนี่ย อีกประมาณ 20-30 ปีเนี่ยประมาณ30 ปีเนี่ย จะมีโรคหากลับมา ท่านก็เลยดำริไว้ว่าท่านจะสร้างนี่นะครับ ลูกอมนพรัตน์เนี่ยเอาไว้ให้กันโรคร้ายนะครับโรคร้ายเนี่ยจะติดทางอากาศจะติดต่อกันทางอากาศทางเดินหายใจ นะครับคือไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับคือ100 ปีอ่ะมันจะมีทีหนึ่งนะครับ100 ปีจะมีทีหนึ่งครั้งแรกก็คือปี2463แล้วก็ ปี รอบนี้เป็น 2563นะครับ100 ปีจะมีทีนึงนะครับโรคห่าเนี่ย คือโควิดเนี่ยคือโรคห่าแหละอาจารย์บอกงี้เลยคนโบราณเขาเรียกว่า โรคห่าโรคติดต่อตายกันเป็นพันๆเลยนะครับตายกันเป็นพันๆหมื่นๆเลยอ่ะเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับหลวงปู่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาอีก30 ปี ท่านก็เลยสร้างให้ท่านก็เลยสร้างให้ คือ อาจารย์ก็ฟังอย่างนั้นแหละอาจารย์ก็ฟังอาจารย์ก็เฮ้ยลูกอมนี่มันได้จริงเหรอคืออาจารย์ไม่ได้ปรามาสหรือดูถูกอะไรอาจารย์เคารพปู่ดู่มากแต่อาจารย์ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยลูกอมอย่างเงี้ย มันสามารถกันแบบโควิดได้เหรอ คือ FC อาจารย์อยู่อเมริกาเขาเป็นไอเนี่ยเขาก็เป็นพยาบาลเฮ้ยเขาเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับเขาเป็น FC อาจารย์เจเล่าเรื่องเครื่องรางสยามอีกช่องหนึ่งของ YouTube นะอาจารย์ขายเครื่องรางให้กับต่างชาติแล้วก็เซียนพระนะครับคือลูกค้าอาจารย์หลักๆคือเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับแล้วก็มี FC อาจารย์คนเนี้ยที่เช่าไปที่อเมริกานะครับตอนนั้นอาจารย์เล่าอาจารย์เลี่ยมพลาสติกฮะให้เขา อาจารย์เลี่ยมพลาสติกให้เขานะครับแล้วก็ส่งไปที่เมืองนอกเพราะว่าถ้ามันมีโลหะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาห้ามนะครับเขาห้ามนำเข้าตอนนั้นอเมริกาเข้มงวดมาก เผอิญเนี่ย คนที่เป็น FC อาจารย์เนี่ยก็จะมีคุณหมอท่านหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ บุรุษพยาบาลที่เป็นเปเวนนะครับเปเวนเนี่ยก็คือทำงานอยู่ที่กันน่ะอยู่ที่ตึกเดียวกันเนี่ย สัมผัสผู้ป่วยโควิดมารอบแรกนะครับสัมผัสผู้ป่วยเนี่ยตลอด3คนเนี้ยสัมผัสผู้ป่วยตลอดครับ FC อาจารย์เนี่ย ปรากฏว่า โควิดรอบแรกเนี่ยคือทุกคนรอดไม่เป็นอะไรนะครับ คนที่1คนที่2เนี่ยคือคุณหมอกับเจ้าหน้าที่เปรเวนเนี่ยบุรุษพยาบาลเนี่ย เป็นคนไม่ทำบุญเป็นคนไม่สวดมนต์ไม่รู้จักคาถามหาจักรพรรดินะครับแต่อีหนูคนนี้เป็นผู้ช่วยพยาบาล สวดคาถาชินบัญชรและคาถามหาจักรพรรดิ นะครับแล้วก็ พกลูกอมปูดูด้วย ปรากฏว่าโควิดมารอบสอง คุณหมอ กับเปรเวนคือเจ้าหน้าที่เข็นเปนะฮะเข็นรถเข็นนะ ตายนะครับคุณหมอเนี่ยเป็นคนไทยนะครับแต่ไปเกิดที่อเมริกาสัญชาติอเมริกาแกตายที่นั่นเลยนะครับตายเลยแกติดเชื้อ ใส่มงใส่แมสใส่ชุดใส่ชุดPU ใส่ ตาย คนที่รอดคนเดียวคืออีหนูผู้ช่วยพยาบาล ห้อยแค่ลูกอมนพรัตน์ ลูกอมปูดูวัดสแกเนี่ย รอดตายคนเดียว โอ้โห แกเช่าอาจารย์อีกรอบสองพอหัวหน้าแกตายเนาะแค่พอหัวหน้าแกตายแล้วก็รุ่นน้องแกตายรุ่นน้องที่เป็นบุรุษพยาบาลเนี่ยตาย แกเช่ามาอีก4อัน แจกเพื่อนแจกญาติอยู่อเมริกาแจก มึงต้องพกมึงต้องพกมึงต้องพกมึงต้องกำชับญาติทุกคน ต้องพกต้องขึ้นคอ กูไม่รู้บนคอมึงห้อยอะไรแต่บนคอมึงนะตอนเนี้ยมึงต้องห้อยลูกอมหลวงปู่ดูไม่งั้นมึงจะตาย เช่าให้ญาติเช่าให้ญาติ ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกวันนี้ญาติเขา4 คนนะรอดตายนะครับ ทุกวันเนี้ย บ้านข้างๆกันก็ตาย แต่ตัวเขารอด เป็นอย่างเงี้ยศักดิ์สิทธิ์มากอาจารย์จะบอกว่าลูกอมปูดูนี่ศักดิ์สิทธิ์มากมากๆเลยนะครับ สุดยอด ประสบการณ์ที่สองประสบการณ์ที่สองนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อะไรเนี่ยหนูนั่งฟังอาจารย์ ลูกอมนพรัตน์หนูบังเอิญได้มาค่ะมีเส้นผมติดมาหนึ่งเส้นอนุโมทนาสาธุครับอนุโมทนาสาธุแต่ละลูกนะครับคุณเชื่อว่า มวลสารจะไม่เหมือนกัน บางคนโชคดีก็จะได้มวลสารมีเกศาของท่านด้วยนะครับ บางคนโชคดีก็จะได้แบบ ที่ท่านน่ะหยอดท่านจะใช้การหยอดกาน้ำนะครับแล้วก็มี น้ำผงพุทธคุณเนี่ยหยอดลงไปทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าเหมือนสร้าง พระพรหมปี32เนี่ยท่านเป็นคนหยอดหยอดแล้วก็มาแกะพิมพ์แกะพิมพ์แกะพิมพ์อย่างเงี้ยเองนะครับ คนไหนที่โชคดีเนี่ย เขาเรียกว่า หัวผงพุทธคุณเนี่ยมันเยอะเนี่ยคนไหนที่โชคดีก็จะได้ลูกอมมันที่แรกๆเวลาส่องดูก็จะมีมวลสารเป็นจุดจุดจุดดำๆจุดดำๆเนี่ยเยอะๆเลยนั่นคือมวลสารที่ท่านอธิษฐานจิตไว้นะครับแต่น้อยมากที่มีพระเกศาเงี้ยน้อยมากนะครับน้อยมาก อ่ะ มาถึงเรื่อง ตะกรุดมหาจักรพรรดิก็คืออันนี้นะครับ นี่อาจารย์ให้เพื่อนเคาะบ้านมานะ <laughs> เคาะบ้านมา อันที่ออกใบเซอร์ขายเกี้ยง มาอย่างนี้ ตะกรุดมหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นตะกรุดที่ วิธีการสร้างเนี่ยค่อนข้างพิสดาร เครื่องรางของหลวงปู่ดูนะครับจะใช้การเดินจิตนะครับคือท่านเนี่ยสำเร็จฌานมหาโสรสแล้วนะครับแล้วก็พอสำเร็จฌานมหาโสรสเนี่ย ท่านก็ใช้การเดินจิตนะครับ จิตปัจจุบันเนี่ย สวดคาถา ลงไปในเครื่องรางนั้นส่วนจิตเดิมเนี่ยใช้ในการอธิษฐานจิต ขอให้ปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดนิรันตรายนะครับกันภูตกันผีสะท้อนของสะท้อนผี ออกไปจากชีวิตนะครับ อาจารย์มี FC ที่ แกเป็นเบาหวาน แกเป็นเบาหวาน บ้านแกเนี่ยอยู่ติดกับบ้านสัปเหร่อนะครับเบาหวานเอาไว้ที่หลัง บ้านแกติดกับบ้านสัปเหร่อแล้วทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยญาติแกจะมาเยี่ยม ญาติแกจะมาเยี่ยมแล้วทีเนี้ยญาติบางคนหรือเพื่อนบางคนเนี่ยก็ไม่รู้เนาะบ้านมันติดกันก็จะไปจอดรถอยู่หน้าบ้านของสัปเหร่อและสัปเหร่อก็แค้นทะเลาะกันตลอดนะครับทะเลาะกันจนพักหลังเนี่ยคือเฮ้ยเราก็ไม่ผิดแต่เพื่อนบ้านเนี่ยอุตส่าห์บอกแล้วแต่เพื่อนเราเนี่ยอุตส่าห์บอกแล้วมันก็จะไปจอดหน้าบ้านเขานะครับเหมือนบ้านอาจารย์เด้ เหมือนเด้ จนกระทั่งโอ้โห สัปเหร่อบอกเลยนะขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะ ตั้งแต่วันนั้นมาที่ทะเลาะกันขึ้นมึงขึ้นกูนะครับ คือผู้ชายคนนี้แกเป็นเบาหวาน และคนเป็นเบาหวานเนี่ยตอนกลางคืนตี 3เนี่ยมันจะลุกขึ้นมาฉี่ลุกขึ้นมาเยี่ยว ตี 3เนี่ยมันจะปวดฉี่โดยอัตโนมัติแล้วก็เปิดประตูออกมา คือเขาเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่เขาเปิดประตูมามันจะเหมือนมีเงาหรือลมเนี่ยเข้ามาที่ห้องวุบ คือเราเนี่ยเวลาเปิดประตูเนี่ยมันจะเหมือนแบบเหมือนเปิดแล้วก็ดูดลมเข้ามาอย่างนี้เนาะแต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือเหมือนเป็นเงาดำๆเนี่ยวุบเข้ามา แรกๆอ่ะเขาไม่ได้สนใจหรอกเขาก็เข้าห้องน้ำปกติพอกดชักโครกปั๊บ เสียงมันก็ดัง เขาก็เริ่มมีสติหน่อยนึงพอกดชักโครกเสร็จปั๊บเดินเข้าห้องน้ำ ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าห้องนอนเนี่ย เขาจะเห็นผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ปลายเตียงตลอดเลย พอขยี้ตาปั๊บ แม่งผู้หญิงคนนี้ก็หายไปตลอด เอ้า ชิบหายใครวะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยตลอดเลยเห็นอย่างเงี้ยจนชินแต่ด้วยความที่ว่า เฮ้ย กูสวดมนต์ทุกวันกูต้องรอด วันหนึ่งวันดีคืนดีเนี่ยมือถือดีดป้อง YouTube ช่องอาจารย์เจดีดป้องขึ้นมา ตะกรุดมหาจักรพรรดิ กูไม่รู้อะสักดอกหนึ่ง เผื่อคุณปู่ดูจะช่วยกูได้สักดอกหนึ่งเอาไปดอกหนึ่ง เชื่อไหมครับตั้งแต่นั้นเงียบกิ๊บ ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเนี่ยเวลาเขาอาราธนานะครับเขาอาราธนาเนี่ยเขาสวดเนี่ยเขามากำไว้ในอย่างเงี้ยแล้วก็สวดคาถาชินบัญชรแล้วก็ตามด้วยคาถามหาจักรพรรดิ คือห้องนอนเขาอยู่ชั้น2เนาะ หน้าบ้านมีต้นมะม่วงเวลาเขาสวดเนี่ยเขาสวดคาถามหาจักรพรรดิไปเนี่ย จะได้ยินเสียงเหมือนมะม่วงเนี่ยตกลงพื้นปลุกปลุก สักพักก็ปลุกปลุก แต่หล่นนอกบ้านนะต้นมะม่วงมันต้นใหญ่เนาะแต่มะม่วงเนี่ยตกนอกบ้านตลอด ซึ่งในใจเขาคิดว่านี่ไม่ใช่มะม่วงเพราะบ้านกูเป็นมะม่วงกระเทย เกิดมาไม่เคยเห็นลูกและบ้านกูไม่มีนกเพราะไม่มีอะไรให้มันกิน หล่นปลุกปลุก จากต้นมะม่วงนี่ตลอดเลย นะครับคือกูไม่รู้กูไม่อยากไปส่องดูว่าต้นมะม่วงกูมีอะไรแต่ที่แน่ๆกูสวดอย่างเงี้ยทุกคืน ตั้งแต่นั้นมาเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ประสบการณ์ที่สอง ตะกรุดหลวงปู่ดูและเบี้ยแก้หลวงปู่เจือแล้วค่ะโอ้โห คุณแคปได้ไปต่อ <laughs> ประสบการณ์ที่สองประสบการณ์ที่สอง มี FC อาจารย์เนี่ยบ้านอยู่จันทบุรีนะครับบ้านอยู่จันทบุรีแกเป็นบ้านสวนเนาะเป็นสวนทุเรียนเป็นสวนผลไม้อ่ะใหญ่ๆเลย เป็นคือมันหลายสิบไร่แต่ในส่วนที่พวกเขาพักกันอยู่เนี่ยประมาณ10 กว่าไร่ นะครับแล้วก็ 2-3 ปีเนี้ยออเดอร์จากจีนเยอะนะครับแกก็เลยต้อง ทำบ้านให้คนงานอยู่นะครับคือปลูกไม่เป็น ปลูกทุเรียนไม่เป็นเก็บตังค์อย่างเดียว จ้างคน เนี่ยมาปลูกทุเรียนให้จ้างคนมาใส่ปุ๋ยให้จ้างคนมาดูแลสวนให้เดี๋ยวนี้เขาจ้างกันนะครับเขาไม่ได้ปลูกเองนะเจ้าของบ้านไปเฝ้าแล้วก็มารับเงินตอนคนจีนมาซื้อทุเรียนนะครับแล้วก็จ่ายค่าปุ๋ยค่าดูแลค่าอะไรเงี้ยเนี่ยส่วนมากเจ้าของจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะจ้างคนจ้างเป็นเดือนๆแล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันเวลาขายทุเรียนนะครับ เผอิญคือว่ามันต้องจ้างสองผัวเมียแล้วก็ทีมงานเนี่ยเข้ามาดูแลสวน มากขึ้นเพราะว่าออเดอร์มาเยอะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทุเรียนมันเป็นลูกอะไรเนี่ยมันจะหลุดฝนตกพรำๆมันหลุดเลยงงมาก แต่ไม่มีใครกล้านอนบ้านหลังนี้ เพราะกิตติศัพท์เนี่ยมันแรง เจ้าของบ้านเนี่ยคือน้าเขยแกเป็นร่างทรง ส่วนน้าของตัวเองแท้ๆเนี่ย พอผัวตัวเองตายเนี่ยหนีไปอยู่เมืองนอกไปหาผัวฝรั่งแล้วก็โดนของตาย โดนของก็โดนจากบ้านเขาทะเลาะกัน แล้วน้าเขยเนี่ยก็ทำของใส่เมียแต่ตัวเองเนี่ยก็โดนของด้วยจากการถอนของให้ชาวบ้านนี่แหละนะครับคือ ทุกอย่างอยู่ครบนะไม่มีคนกล้าแตะวันที่น้าเขยตายเนี่ย คือไม่เห็นแกออกจากบ้าน3 วันนะมารู้อีกทีนึงคือกลิ่นเริ่มออกวันที่4เนี่ยเรียกปอเต็กตึงมาเลยแล้วทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยแม่งไม่มีใครกล้าไปหยิบไปจับเพราะว่ากลัว เพราะแกเล่นของ อาจารย์คะทำไงดีคะ หนูเอานี้ไปหนูเอานี้ไปดอกหนึ่งเชื่ออาจารย์หนูเอานี้ไปดอกหนึ่งทำไงคะอาจารย์ เอาตะกรุดปูดู จิ้มทุกเสา ท่องนะโมพุทธายะจิ้มแป๊ะนะโมพุทธายะจิ้มแป๊ะนะโมพุทธายะจิ้มแป๊ะ จากชั้นบนลงชั้นล่าง ไม่พอ หนู เอานี่นะ เอาขันมาขันหนึ่งเอาขันมาขันหนึ่งนะครับแล้วเอาลูกอมหลวงปู่ดูเนี่ยลูกอมนพรัตน์เนี่ย ถู แล้วสวดคาถามหาจักรพรรดิ11จบสวดไปสวดไป11จบในระหว่างที่ถูและคนหนึ่งเนี่ยราดน้ำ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 ที่ถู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 ไป พอได้น้ำมนต์สวดครบ11จบ พรมอีหนูนี่แม่งเป๊ะ ก้านมะยม11ก้านเลข11เป็นเลขแก้เลขค้ำดวงจำไว้นะครับใช้ก้านมะยมล้างสะอาดพรมตั้งแต่ชั้นบนลงชั้นล่าง และจากชั้นล่างเนี่ยออกนอกตัวบ้าน ตกคืนตกกลางคืน ตกกลางคืนนะ อีหนูนี่ฝันว่า มีสองผัวเมีย แต่งตัวไม่ค่อยสะอาดหรอกแต่ไม่ถึงขั้นสกปรก มานั่งคุกเข่า อยู่ข้างๆแล้วก็บอกว่าขอโทษขอโทษขอโทษพูดแต่คำว่าขอโทษขอโทษขอโทษ อะไรวะ ตกใจตื่นไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง อย่างนั้นเลย <laughs> วันนี้เอาอีกดอกหนึ่ง <laughs> ฝน ทำน้ำมนต์ พรมตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่าง ตกเย็นอีกฝันอีก ฝันว่า ผู้ชายผู้หญิงคู่เดิม มาหา แล้วก็พูดคำว่า ขอโทษขอโทษอย่าพรมน้ำมนต์เลยขอโทษ ไอ้หนูนี่ก็ตกใจตอนตี 4กูไม่ไหวแล้วกูไลน์หาอาจารย์ อาจารย์หนูฝันนี้2 คืนติด หนูไปถ่ายรูปในบ้านมาหน่อย ชิบหายอาจารย์บอกกูถ่ายรูป <laughs> มือซ้ายกำตะกรุดมือขวากล้องถ่ายวิดีโอกูไม่ถ่ายรูปกูถ่ายวิดีโอให้อาจารย์ดู วิดีโอคอลมา เห็นเป็นภาพ โต๊ะหมู่บูชาชั้น2แกรับแขกเนาะแกเป็นร่างทรงโต๊ะหมู่บูชาคือทุกอย่างนะครับอยากยงอยากย่าย ครบทุกอย่าง แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือพระพุทธรูปองค์กลางเนี่ยเป็นสีแดงสีแดงชาติ แดงชาติมันจะแดงแบบสักๆนะแดงแบบคือมันไม่ได้แดงสดนะครับเขาเรียกว่าแดงชาติ หนูซูมให้อาจารย์หน่อย หนูซูมให้อาจารย์หน่อยอีหนูนี่ก็ซูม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  ปรากฏว่าเอ๊ะ แปลกมากๆพระประธานเขาเป็นพระอยุธยานะครับเหมือนพระหูตุ้มเนี่ยเหมือนพระประธานเนี่ยข้างล่างเขาจะกลวงใต้ฐานเขาจะกลวงนะครับหนูจับพระองค์เนี้ยไม่เป็นไรหนูมีตะกรุดหนูมีตะกรุด ไอเด็กข้างหลัง เดินตามมาให้ถือกล้อง วิดีโอคอล จับพระหนูจับตะกรุดไว้อีกอันนึงอ่ะ หนูจับพระเนี่ยพลิกขึ้นมา ใต้ฐานพระเป็นผ้าแดงเขียนยันไว้และอีหนูนี่แม่งดันเขย่ากรุกกรุกกรุกหนูข้างในเนี่ย หนูข้างในเนี่ยกระดูกผัวเมียคู่นั้นแหละ ชิบหายอาจารย์2 วันมาเนี่ย หนูพรมน้ำมาใส่หิ้งพระเขา อ้าว และใครบอกหนูทำแบบนี้ หนูพรมน้ำใส่หิ้งพระเอาไม่รู้อ่ะเขาเป็นร่างทรงอ่ะหนูกลัว หนูก็พรมใส่เลย น้ำมนต์ที่เขาพรมเนี่ยเขาพรมใส่พระประธานองค์เนี้ย ที่เขาฝันเนี่ย ว่า มีผู้ชายผู้หญิงอ่ะมาขอโทษขอโทษอย่าพรมน้ำมนต์เลยเนี่ย ก็คือเขาพรมน้ำมนต์เนี่ยใส่พระพุทธรูป มันแสบมันร้อน ทำไงรู้ไหมครับ สังฆทานถังหนึ่ง สังฆทาน2 ถังไปถวายพระเอาพระอยุธยาเนี่ยไปด้วย แล้วก็ไปทิ้งทะเลเลยก็อยู่จันทบุรีทิ้งทะเลเลยอ่ะทิ้งทั้งอันเลยอ่ะ ถือว่าทำบุญให้แล้วจบกัน ศักดิ์สิทธิ์มากๆอาจารย์จะบอกไว้ให้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ของมันต้องจัดมาจาก <laughs> โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์มากๆอาจารย์บอกไว้เลยนะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆ เหมือนที่ฝันเลยค่ะว่าหลวงปู่ดูเอาตะกรุดมาจิ้มให้แล้วแล้วบอกว่ามันไปแล้วใช่ครับ ใช่ครับ อาจารย์มีลูกค้าเป็นคนต่างชาตินะ อาจารย์เป็นลูกค้าเป็นคนต่างชาติแล้วเมียแกเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปทำบุญ วัดป่าตามอีสานแล้ววัดป่าตามอีสานเนี่ยมันก็เป็นวัดที่ ติดป่าช้า แกจะมีตะกรุดอยู่2 เล่ม ดอกแรกเนี่ยแกเก็บไว้ที่บ้านคือตะกรุดหลวงปู่สุขแกเช่ามาหลายหมื่นมากนะครับส่วนอีกดอกหนึ่งคือตะกรุดหลวงปู่ดูนะครับคือมันไม่แพงมากแกใส่กระเป๋าตลอด วันที่เมียแกเนี่ยชอบผีเข้าตลอดนะผีผ่านนะ มีมาขอส่วนบุญมาอะไรอย่างเงี้ย มีวันหนึ่งเมียแกเนี่ยคือเมียแกเนี่ยนอนอยู่นะครับนอนอยู่แล้วก็กัดฟัน แบบมันก็ กัดฟันแบบเหมือนโกรธเหมือนเกลียดใครอ่ะ กัดฟันอย่างเงี้ย แล้วตัวก็คือไม่ได้สั่นมากไม่ได้สั่น overacting นะตัวสั่นเงี้ย ผัวเนี่ยตกใจตื่นเพราะว่าเมียเนี่ยนอนกัดฟัน แล้วก็ตัวสั่นเงี้ย ไม่กล้าแตะ กูว่าไม่ใช่ป่วยอ่ะ เพราะแม่งวิ่งทุกวันเลย แกะออกมาปั๊บ จับตะกรุดหลวงปู่ดูออกมาปั๊บ แตะที่หน้าผากเมียแตะที่หน้าผากเมีย ที่บ้านน่ะที่พักเขาอ่ะที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะที่โรงแรมอ่ะ มันจะมีผ้าม่านอย่างเงี้ยครับมันจะมีผ้าม่านอย่างเงี้ยผ้าม่านอย่างเงี้ย ผ้าม่านเนี่ย ชายผ้าม่านเนี่ยสะบัดวุบขึ้นอย่างนี้เลย มีอะไรวิ่งออกจากใต้ผ้าห่มเขาเนี่ยออกไปทางผ้าม่านผ้าม่านสะบัดวุบขึ้นอย่างนี้เลย คือกูไม่รู้ว่าอะไรแต่แน่ๆมึงต้องไม่มีต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่ๆแตะหน้าผากเมียจำไว้นะครับตะกรุดหลวงปู่ดูอย่าไปเลี่ยม อย่าไปเลี่ยมนะครับเอาไว้อย่างนี้เอาไว้แตะหน้าผาก ใครโดนผีใครโดนลมเพลลมพัดแตะแตะหาย เมียหยุดนอนกรนเมียหยุดนอนกัดฟันน่ะหยุดเลยนอนหลับปุ้ย ไม่ธรรมดานะครับอาจารย์บอกไว้เลยไม่ธรรมดานะครับ วันนี้แค่นี้แหละ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิต ขอบคุณเรื่องราวดีๆ การแนะนำดีๆ อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มขอบคุณครับ